ก็สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมารีวิว ปืนและไอเทมในโกดังตัวละครที่เติมติด top อันดับ 5 ของเกมนะครับ ก็ไปดูกันเลยนะครับ ของในโกดังก็จะมีประมาณนี้นะครับ นี่ก็เป็นปืนหมอกนะครับ เป็นหมอกสีม่วงนะ ส่วนนี้ก็เป็น 8.5 นะครับ มี skin นะครับ เติม 6,000 นะครับ นี่เป็น skin เติม 6,000 นะครับ อันนี้เป็น 8.5 สุ่ม gem แรกๆเลย ยุคแรกๆเลยนะครับ กลางๆยุคกลางๆ อันนี้ก็ มาเรื่อยๆกับปืนตัวนี้นะครับ ก็อันนี้ก็ได้จาก ปาร์ตี้บ้านหรือ หลอหมื่นชิ้นก็ไม่รู้นะครับ นี่ก็เป็นปืนนกนะครับ ปืนนกครับ อัพเต็มนะครับ อัพเต็มนะครับ ก็แพงนะครับปืนนี้ <coughs> อันนี้ก็เป็นสุ่ม gem นะครับ ตัวนี้ก็สุ่ม gem เหมือนกัน ตัวนี้ก็สุ่ม gem เหมือนกันนะครับ ตัวนี้หลอมชิ้นส่วนเค้กนะครับ ก็ ตัวนี้ก็เป็น skin ของปืนตัวนี้นะครับ เป็น skin นะครับ ตัวนี้ก็เป็นปืนเติม 3,000 นะครับ นี่ก็เป็น 8.5 นี่ก็ปืนเติม 3,000 นะครับ อันนี้เป็นของด่านหุ่นยนต์นะครับ อันนี้เป็นของแจกฟรีนะครับ ล็อกอินนะครับ นี่ก็ปืนเติม 3,000 นะครับ นี่ก็ปืนพิษนะครับ อัพเต็มนะครับ ขั้น 5 เลยนะครับ อันนี้ก็เป็น 8.5 ปืนนี้แพงมากนะครับ โคตรแพงอ่ะ <laughs> ก็อันนี้ก็แจกฟรีนะครับ อันนี้ก็น่าจะหลอมหมื่นชิ้นนะ นี่ก็แจกฟรีนะครับ นี้ก็ปืน เติม 3,300 หรือเปล่านะครับ ไอตัวนี้ก็แพงเหมือนกันนะครับ กว่าทำถาวรได้นะครับ แพงนะครับ ตัวนี้ก็เติม 3,000 นะครับ ตัวนี้ก็สุ่มกล่องแล้วก็ได้ถาวรมานะครับ แล้วก็ เต็ม 5 ขั้นแล้วนะครับ เต็มหมดเลย วันนี้ปืนเติม 3,300 นะครับ นี่ก็ 8.5 ตัวนี้ก็เป็นปืนเติม 3,300 แล้วนะครับ อันนี้ก็หลอมชิ้นส่วนเป็ดนะครับ นี่ก็ปืนเติม 3,300 นะครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับ 3,300 นะครับ ตัวนี้เป็นปืน 6,000 นะครับ แต่ก่อนปืนมัน 6,000 มั้ง 5,919 นะครับ เติมแล้วได้ถาวรนะครับ ปืนนี้นะครับ แฟลชพอยต์นะครับ ไอ้ตัวนี้ก็เป็น 8.5 ที่ยังบั๊กอยู่นะครับ ไอ้ปืนตัวนี้ก็เป็นปืนสุ่มเจมนะครับ เอามาสุ่มเจมเฉยเลย เอ๊ะ หรือเปล่าวะ ก็น่าสุ่มเจมนะครับ ไอ้ตัวนี้ก็เป็นปืนเติม 3,300 นะครับ ก็ยอมแมวนะครับ ยอมแมวนะครับ ก็นี้เป็น 8.5 อีกกระบอกนะครับ ที่มันแก้แล้วนะครับ นี่ก็ด่าน AI อันนี้ก็หลอม คลิปที่แล้วนะครับ ตัวนี้เป็นสไนเติม 3,300 มั้ง สไนตัวนี้นะครับ นี่เป็น 8.5 สุ่มเจมนะครับ อันนี้ก็น่าจะหลอม 8 ดาว หลอม 10,000 ชิ้นนะ ไม่ก็เติม จำได้ว่าปืนนี้มันกี่บาทก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วครับ นี่ก็เป็น 8.5 สุ่มเจมนะครับ นี่เป็น 8.5 นะครับ มี skin ครับ skin เติมครบ 5,000 หรือเปล่า 5,000 หรือ 6,000 ไม่รู้นะครับ จำไม่ได้นะครับ นี่เป็นสไนสุ่มเจม อันนี้ก็เป็นสไนสุ่ม Time Space นะครับ นี่ก็ของฟรีนะครับ ไอ้ตัวนี้ เป็นปืน สุ่ม หรือเปล่าวะ ไม่ใช่ไม่ใช่ เป็นปืนสุ่ม เอ้ย เป็นปืนใช้จ่าย GP ครบ 500,000 นะครับ ได้ถาวรนะครับ นี่ก็ของแจกนะครับ ลูกซองตัวนี้ น่าเติม 3,000 หรือเปล่า ไม่รู้นะครับ จำไม่ได้ครับ นี่ก็ 3,300 อันนี้ก็ 3,300 นะครับ อัพเต็มหมดแล้วนะครับ เต็มหมดแล้วนะครับ ต่อไปเป็น ลูกซองหลอมนะครับ Time Space นะครับ หลอมชิ้นส่วนนะครับ นี่ก็หลอม 8 ดาว 10,000 ชิ้นหรือเปล่า จำไม่ได้เหมือนกันนะครับ ไม่รู้นะครับ นี่ก็น่าจะหลอม 10,000 ชิ้นนะครับ EX ม่วงถาวรนะครับ ไอ้นี่ก็หลอมถาวรมานะครับ แพงนะครับ แล้วก็นี่ก็หลอม 180 วัน ตอนนี้เหลืออยู่ 88 วันนะครับ แพงอ่ะ อันเนี้ยแพง ไอ้ตัวนี้ก็เติม 5,000 หรือเปล่า ไม่ใช่ 5,000 สิ น่า 3,200 3,300 นะครับ มาอัพเป็นอีกขั้นหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นปืน AF นะครับ เติม300เหมือนกันนะครับ นี่เป็น 8.5 สุ่มเจมนะครับ นี่ก็ของฟรีนะ ไอ้ตัวนี้สีรูถาวรนะครับ ได้มาจากการซื้อเครดิตนะครับ เครดิตบุฟเฟ่นะครับ หน้าเว็บนะครับ 5 เครดิต นะครับ ก็600กว่าบาท 700 600กันแล้ว ก็บอมม่วงนะครับ ได้มาจากการเติม ติด top 5 ของเกมนะครับ ก็เอาบอมม่วงมานะครับ ของถาวรนะครับ โอ้โหซื้อเครดิตมา อันนี้ก็แจกฟรี ก็พกตัวนี้นะครับ น่าเติมนะ น่าเป็นพกเติมนะครับ มีพกสุดเจม ไอ้ธนูเนี่ย 6,000 ธนูนี้ 6,000 บาทหรือเปล่า น่าจะ 6,000 บาทนะครับ นี่เป็น พก 8.5 มี skin นะครับ เติมครบ 5,000 หรือเปล่า มี skin นะครับ ธนูน่าจะ 1,200 ป่ะ รู้ครับจำไม่ได้นะครับ อันนี้ก็สุ่ม gem เอ้ย สุ่ม Time Space นะครับ พกตัวนี้ก็ ชิ้นส่วน จากการเติมนะครับ เติมกี่บาทไม่รู้นะครับ <laughs> อันนี้ก็เป็นพก gem นะครับ พกสุ่มใน gem นะครับ นี่เป็นพก 8.5 gem เหมือนกันนะครับ ธนูนี้ก็ของ gem นะครับ จริงๆมันเคยแจกฟรีแหละ แต่มันมาอยู่ใน gem นะครับ นี่ก็เป็น พก สุ่ม Time Space นะครับ นี่ก็ แจกฟรีหรือเปล่า ไม่น่าแจกฟรีน่าจะเป็นของอารามนะครับ ของอารามมันสีชมพู นี้น่าเป็นของสุ่ม gem นะครับ ถ้าจะไม่ผิดนะ นี่ได้จากกล่องปลานะครับ กล่องนี้นะครับ กล่องปลา นี่นะครับ ได้พก ตัวนี้มานะครับถาวร พกนี้ลง ประตูผี3ไอ้บอส ประตูแดงก็แรงนะครับ แรงมาก ไม่รู้มันแก้บั๊กหรือยังนะ จำไม่ได้แล้วนะครับ พกนี้ก็ได้มาจาก กล่องเจมนะครับ น่าเป็นกล่องนี้นะครับ ฟีฟ่านะครับ กล่องฟีฟ่านะครับ 6 8 ดาวอยู่ในกล่องนี้นะครับ จะมี180วัน 90 วัน 60 วัน 30 วัน แล้วก็ถาวรนะครับ น่าจะประมาณนี้นะครับ นี่เป็นพกสุ่มเจมใหม่นะครับ ก็มีดนะครับเป็นมีด Overlord นะครับมี skin ครับเติมกี่บาท 5,000 ป่ะ น่าจะ 5,000 นะครับ ก็มีดสุ่ม gem นะนี่ก็เป็นมีดดันเต้นะครับ skin สุ่มกล่อง หลังเติมครบ 3,300 นะครับ ก็ไม่รู้ว่าเติมไปกี่กล่องนะครับสุ่มไปกี่กล่องนะครับถึงได้มานะครับ ต่อไปเป็นมีดฟรีครับเก็บชิ้นส่วนเค้กนะครับมีดนี้เกรียนมากนะครับ สายโกดถูกใจนะครับสิ่งนี้นะครับ สายโกดชอบมากนะครับ มีดมันดีอ่ะ คือดีสุดๆแล้วมั้งสำหรับมีดเนี่ย ดีเลย์จับยากนะครับ นี่เป็นมีดสุ่ม gem นะครับ นี่เป็นมีดสุ่ม gem ครับแต่มี skin นะครับ เติมครบ 5,000 นะครับ ใช่น่าจะเติมครบ 5,000 นะ นี่เป็นมีดสุ่ม gem นะครับนี่ก็มีดสุ่ม gem นี่เป็นมีด สุ่ม Time Space นะครับ <coughs> แต่ว่านี้หลอมมานะครับ หลอม 180 ชิ้นปะไม่รู้นะครับ ไอตัวนี้ไอมีดนี้ก็บักกับกอรี่ได้นะครับ หรือบักกับปืนนี้ได้นะครับ ก็ ของฟรีแหละสุ่มแต่ฟรีได้มา ก็มีตัวนี้ก็เป็นมีดใหม่นะครับ gem ใหม่ มีดนี้ก็เป็นมีดสุ่ม gem นะครับ มีดดีครับมีดดีมากครับ ก็ PP วิ่งไวมากนะครับวิ่งไวแบบไวเลยอะเพิ่มเยอะเพิ่มความเร็วเยอะเลยอะ ระเบิดก็มันนี่ถาวรครับ ไม่รู้ว่าเอามาจากไหนนะครับผมก็ไม่ใช่เจ้าของตัวด้วยนะ <laughs> นี่เป็นระเบิดเจมนะครับ อันนี้ไม่รู้นะน่าเป็นของเจมปะ น่าของเจมนะ ก็อันนี้เป็นระเบิด 8.5 ถาวรนะครับมีสุ่มใน Time Space ครับเป็นตู้แรกนะครับ เป็นตู้แรกที่มี skin ระเบิดนะครับของ Time Space ของตัวนี้นะครับ สุ่มตัวนี้นะ ไอ้ระเบิดนั้นเป็น ตู้แรกเลย ของตู้แรกเลยนะครับ นี่นะครับ นี่แบบแรกนะครับ นี่แบบ skin นะครับแพงนะครับ แพงอ่ะ นี่ก็ของ AI นี่ของเจมฟ้านะครับ ฟ้า ทิ้งไปละ นี่เป็นระเบิด 8.5 ใหม่นะครับ นี่ของ AI นะ ชุดก็ นี่ก็ของ Time Space นะครับ นี่ก็เติม เติม เติม ฟรีฟรี เติม นี้ เติมหรือฟรีจะไม่ได้ เติมนะแค่เติมอ่ะ นี่ก็เติมนะครับ อันนี้ก็ของ เจมฟ้านะครับ นี่ก็ฟรี ไอ้นี่ก็ เติม 1,200 มั้ง 1,200 นะครับ อันนี้ก็หลอมชิ้นส่วนในเค้กใหม่นะครับ นี่ก็ของกิจกรรมนะ ปีกเจมนะครับ เจม เติมนะครับ เติมเท่าไหร่วะ ปีกของเติม 1,300 นะ ก็ตี 1,300 เลย เจมนะครับ แล้วก็แจกฟรีเลยนะครับ ปีกนี้ เติมนะครับ นี่ก็เติม นี่ก็เติมนะครับ อันนี้สุ่มเจมนะครับ เติมนะครับ หา AI นะครับ PV นะครับ เติมนะครับ <coughs> โอ้ ลิ้นพัน พูดรัวเกิน นี่ก็เจม อันนี้ก็เจมเหมือนกันนะครับ เจม เติม สุ่ม Time Space นะครับ เติมนะครับ เติมนะครับ ไอ้นี่ก็สุ่มเจมมั้ง สุ่มเจม แล้วก็นี่ก็เติม นี่ก็เติมเหมือนกันนะครับ ของฟรี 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 เจมนะครับ อันนี้สุ่มเจม นี้ก็สุ่มเจมนะครับ นี่ก็สุ่มเจมนะครับ นี่ของ AI นะครับ PV นะครับ เติมนะครับ ไม่มีแจกฟรีนะ แล้วก็เคยเอามาขายในร้านค้านะครับ 30,000 GP มั้ง 30,000 หรือ 50,000 ไม่รู้นะ จำไม่ได้นะครับ สุ่มเจมนะครับ สุ่มเจมนะครับ นี่ก็เติมเปิดกล่องหลังเติมครบ 3,300 นะ ตัวนี้ก็มีถาวรนะครับ อันนี้ก็ของฟรี นี่ไม่ต้องดูหรอก ไม่มีหรอก ก็มีเนี่ย เป็นไตเติ้ลถาวรนะครับ แท็กถาวรนะครับ แล้วก็ ไอเทมตัวนี้นะครับ King of Glory นะครับ แพงนะครับ แต่ว่าถ้าคนขยันเก็บจากกล่องที่มันแจกทุกเสาร์อาทิตย์ก็มีถาวรกันนะครับ ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับ ก็มี 8.5 นะครับ มี 8.5 นะครับ 10,000 กว่าบาทมั้งมีดนี้ ถ้าคนโชคดีก็ 7-8 พันนะ 6-7 พันนะครับ ถ้าคนดวงไม่ดีก็หมื่น หมื่นหนึ่ง 9,000 8,000 ประมาณนั้นนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ก็มีแค่นี้แหละ ของในตัวนะครับ ก็มีเจม อีก 900 เม็ดนะครับ ตั๋วสุ่มไปแล้ว สุ่มวันนี้ไปแล้วนะครับ ก็เจอกันคลิปต่อไปครับ บ๊ายบายครับผม เฮ้ย เดี๋ยว เหลืออย่างหนึ่ง กดเข้าไม่ได้ ต้องดูอะไร สัตว์เลี้ยงนะครับ 3,300 นะครับ ไอตัวนี้สุ่มไป 3 ล้าน GP ป่ะ เสือนะครับ กล่องเสือ สุ่มได้จากกล่องเสือนะครับ 3 ล้าน GP ประมาณนั้นนะครับ สัตว์เลี้ยง Time Space นะครับ ฟินิกซ์นะครับ นี่นะครับ ก็ ไอตัวนี้ก็ สุ่ม กล่องนะ หลังเติม 3,300 นะครับ ก็เปลี่ยนรูปแบบเป็นมังกรนะครับ เปลี่ยนไม่ได้ ไม่เป็นไร ตัวนี้ก็ตัวล่าสุดนะครับ ตัวล่าสุดเลยนะครับ สัตว์เลี้ยง เอ้ย ไม่ใช่ตัวล่าสุดสิ ตัวล่าสุดมันเป็นนกฟ้านะ นกฮูกฟ้านะครับ ไม่เปลี่ยนรูปแบบ <laughs> บักนะครับ เป็นตัว หมาจิ้งจอกนะ หรือเปล่า ก็สัตว์เลี้ยงที่ตายนะครับ <laughs> มีฟินิกซ์ 3 ตัว <laughs> ตัวนี้ก็เติมไปเยอะนะครับ ก็เจ้าของตัวเขาเติมไปเยอะนะครับ นี่ไม่ใช่ตัวของผมนะครับ ก็มีแค่นี้แหละ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันครับ บ๊ายบายครับผม